เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้พลิกสถานการณ์จากที่โดนสเปอร์ยิงนำสองลูกในครึ่งแรกเร่งเครื่องรัวคืนทีเดียวสี่ประตูรวดในครึ่งหลัง พลิกกลับมาแซงชนะไปอย่างดุเดือดสี่ต่อสองเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบสองแต้มจากสิบเก้านัดตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลห้าแต้มส่วนสเปอร์รั้งอันดับห้าลงเตะยี่สิบนัดมีอยู่สามสิบสามแต้มเท่าเดิม ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมพบกับไก่เดือยทองสเปอร์ ช่วงต้นเกมทั้งสองทีมเล่นกันอย่างระมัดระวังทำให้ไม่มีโอกาสลุ้นประตูมากนัก จนนาที สามสิบเก้า แมนซิตี้ได้ลุ้นจากลูกยิงไกลของแบ็คขวาดาวรุ่งริโกลูอิดแต่นายทวารอูโกโยริสพุ่งปัดเอาไว้ได้ทัน นาที สี่สิบสอง ทีมเรือใบสีฟ้าได้ลุ้นอีกครั้งเมื่อกองหลังสเปอร์โหม่งบอลพลาดเออร์ลิงฮาแลนด์ได้หลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษแต่จังหวะสุดท้ายยิงไปติดเซฟยอริสที่พุ่งเข้ามาบอกได้เร็ว นาที สี่สิบสี่ สเปอร์ได้ประตูขึ้นนำ ศูนย์ต่อหนึ่ง จากความผิดพลาดของเอเดซอนนายทวารแมนซิตี้ซึ่งพยายามจ่ายบอลให้เพื่อนหน้าเขตโทษตัวเองแต่โดนผู้เล่นสเปอร์แย่งได้ก่อนที่บอลจะไปเข้าทางเดยันคูลูเซฟสกี้จัดการปั่นด้วยซ้ายเข้าไป ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกสเปอร์ได้ประตูที่สองเมื่อแฮร์รี่เคนเปิดยัดจากขวาเข้ากลางเอเดซอนปัดบอลมาเข้าทางเอแมซอนรอยันโหม่งสวนเข้าไป และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นำศูนย์ต่อสองของทีมไก่เดือยทอง ครึ่งหลังแมนซิตี้ตีไข่แตกได้ในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ริยาดมาเรสลากบอลเข้าเขตโทษด้านขวาก่อนเปิดเข้ากลางแนวรับสเปอร์เคลียร์บอลไม่ขาดบอลมาเข้าทางฮูเลียนอันวาเรสซัดด้วยขวาตุงตาข่ายแมนซิตี้ไล่มาหนึ่งต่อสอง ต่อมาอีกแค่สองนาทีทีมเรือใบสีฟ้าตามตีเสมอเป็นสองต่อสองจากจังหวะที่โรดลีตักบอลเข้าเขตโทษริยาดมาเรสโหม่งต่อเข้ากลางให้เออร์ลิงฮาแลนด์โขกจอจอเข้าไป นาที หกสิบสาม แฟนบอลเรือใบสีฟ้าได้เฮลั่นสนามเมื่อริยาดมาเรสปั๊มบอลเอาชนะอีวานเปริซิตทะลุเข้าเขตโทษด้านขวาก่อนตัดสินใจซัดเสาแรกบอลพุ่งเสียบตาข่ายเข้าไปอย่างเฉียบขาดแมนซิตี้แซงนำสามต่อสอง หลังจากนั้นสเปอร์พยายามเปิดเกมรุกเข้าสู้แต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับเจ้าถิ่นได้ แถมยังมาโดนประตูที่สี่ในนาทีที่ เก้าสิบ เมื่อนายทวารเอเดซอนเปิดบอลยาวจากหน้าประตูตัวเองเกมมาองลองเลกกองหลังสเปอร์พักบอลห่างตัวทำให้โดนริยาดมาเรสฉกบอลไปซัดประตูปิดกล่องช่วยให้แมนซิตี้เปิดบ้านต้อนชนะสเปอร์สี่ต่อสอง จากผลดังกล่าวทำให้แมนซิตี้เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสอง แต้มจาก สิบเก้า นัดรั้งอันดับสองตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลห้าแต้มแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัด ส่วนสเปอร์รั้งอันดับห้าลงเตะยี่สิบนัดมีอยู่สามสิบสามแต้มเท่าเดิม